1ปีไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นอะไรเลยค่ะ ตั้งแต่ถ่าย Thai Cape Rescue จบก็ไม่ได้เล่นอะไรเลย
อันนี้คือพักร่าง
อืม
ใช่มันเหมือนทำงานเป็นคนบ้าอยู่แบบหลายปีอะไรอย่างเงี้ย คือมันทำงานติดกันไม่เคยหยุดอะไรเงี้ยค่ะ โควิดก็ไม่สนไม่สนโลกสนอะไรนั้น <laughs> ก็คือทั้งเล่นทั้งทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอมันถึงเวลามัน ไม่ไหวก็เลย หยุดแล้วก็
อืม
ดูนะว่าพอดีด้วยล่ะค่ะว่ามันก็อาจจะแบบเหมือนยังไม่ได้เจอบทที่แบบลงตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยหยุดยาว
อืม
แล้วช่วงนั้นเกิดอะไรขึ้นทำไมทำงานทำงานตลอดเลย
มันบังเอิญค่ะโดนว่ามันแค่แบบมันช่วงแบบบังเอิญเฉยๆว่ามันยาวแล้วมันเกิดโควิดด้วยอะไรอะไรมันก็ติดกันหลายอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอมาถึงตอนนี้ก็เลยหยุด แล้วก็ดีที่ว่าพอมันได้หยุดเนี่ยแล้วก็ งานที่ทำมาปีที่แล้วก็ได้ฉายพอดีค่ะ
อืม
มันเป็นเพราะร่างกายเรามันไม่ไหวมันใช้งานจน
<laughs> อาจจะเป็นเรื่องจิตใจมากกว่าค่ะว่ามันแบบเหนื่อยมันเหนื่อยมากอ่ะแล้วโดนัทว่า มันอยู่ในช่วงแบบเปลี่ยนผ่านของหลายอย่างนะคะก็เลยแบบ รอดูก่อนค่ะแต่ว่ากำลังจะกลับมาเล่นแล้วค่ะก็เดี๋ยวจะมีละคร ของพี่ออฟพี่แดงนะคะที่โดนัทรับไว้เป็นซีรีส์ค่ะอันนี้ก็ค่ะก็น่าจะกำลังจะถ่ายสิ้นปีนี้
ข้ามไปอยู่อีกช่องหนึ่งแล้วเนาะ
เราเป็นนักแสดงอิสระใช่ก็ทำได้เป็นนักแสดงอิสระมาตลอดค่ะ
แต่ตอนนี้เราฮีลตัวเองหายเหนื่อยอะไรหมดแล้ว
รู้สึกดีขึ้นค่ะมันเหมือนช่วงที่ทำงานเยอะๆแล้วมันเรารู้สึกว่าบางทีเรากลายเป็นคนไม่น่ารักอ่ะแล้วเราแบบไม่ชอบตัวเองแบบนั้นอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าตื่นมาแล้วจะต้องไปทะเลาะกับคนทำไมอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีแบบทำไมต้องเหนื่อยขนาดนี้เคยเป็นไหมว่าตื่นมาแล้วแบบโอ๊ยทำไมชีวิตมันเหนื่อยอยากตื่นมาแล้วแบบอยากไปทำงานอยากแบบอยากจะออกไปเจอคนอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยอ่ะพอหยุดตอนนี้เริ่มมีความรู้สึกแล้วค่ะว่า เอออยากเล่นอยากแบบ
อืม
เมื่อไหร่จะเปิดกล้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเริ่มแบบมันเริ่มมีความรู้สึกกลับมาก็รู้สึกว่าดีที่แบบได้หยุดจริงๆอะค่ะ
จริงๆไม่เหงาหรอกเราเป็นแบบพักมาเป็นปีเพราะเราเป็นคนอารมณ์คนบ้างานอ่ะเออ
ใช่ ใช่แปลกมากสามีงงสามีงงมากว่าเธออยู่บ้านแล้วฉันกลับมาเจอเธอที่บ้านทุกวันสามี
อืม
เออ
งงมากแล้วก็มีเวลาแบบได้ไปเดินทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเวลาได้ทำงานที่จริงๆเราก็เตรียมขึ้นโปรเจกต์ใหม่ไว้อะค่ะแล้วก็เหมือนให้เวลากับมันแบบมากขึ้นค่ะ
สามี happy ไหมล่ะ
เขาโอเคนะ นี่ไง ถ่ายวิดีโออยู่กำลังพูดถึงกำลังพูดถึง
อาจริงเขา happy ไหมเราอยู่บ้านตลอด
เอออยู่บ้านตลอด
ใช่เขาก็รู้สึกดีค่ะว่าแบบเราอยู่บ้านอะไรเงี้ย
ไม่ต้องเหนื่อยเลย
สิ่งที่ไม่เคยทำให้เขาเลยในฐานะภรรยาก็ได้ทำบ้างอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืมอาทิเช่น
อะไรบ้างคะทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ดูแลอะไรอย่างเงี้ยแบบได้ดูแลเขาได้แบบเตรียมอาหารให้เขาไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
วันหยุดไปซูเปอร์ด้วยกันจากเขาเคยแบบต้องไปซื้อคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะจากเขาเคยต้องอยู่บ้านเลี้ยงหมา
ชีวิตแม่บ้าน
เราก็กลายเป็นแบบเฮ้ยเราอยู่บ้านเลี้ยงหมาอะไรอย่างเงี้ยด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ
เรียก เออเรียกว่า1 ปีที่ผ่านมาเป็นแม่ศรีเรือน
<laughs> คล้ายอยู่นะ
เข้าชีวิตแบบภรรยาเต็มรูปแบบ
เออ
เหมือนแบบว่าเหมือนเป็นประตูตายเรื่อง ญาติไม่มีเลย
มาคือเรื่องมีลูกมันโดนัทสำหรับโดนัทว่ามันค่อนข้างยากเหมือนกันในไม่ใช่ว่าเงื่อนไขอะไรของเรานะคะแต่รู้สึก มันยากในการใช้ชีวิตมากๆตอนเนี้ยโดนัทว่าหลายๆคนก็กำลังเผชิญปัญหานี้อยู่เหมือนกันค่ะ
อืม
ก็คิดว่ายังทันถ้าวันไหนเราเปลี่ยนใจ ปีหน้าก็40เองอะเนาะ
ยังได้อยู่
<laughs> ทันยังได้อยู่ก็มีคนเชียร์ให้ฝากไข่แต่เราก็รู้สึกว่าเราเชื่อในเรื่องแบบธรรมชาติมากกว่าค่ะ
อืม
แล้วเรารู้สึกว่าโลกมันยากอะ นั่งดูข่าวทุกวันแล้วมันแบบ ตายแล้วอย่างเงี้ยมันห่อเหี่ยวอะมันก็เลย รอดีกว่าว่า
อืม
สถานการณ์
แล้วก็อยู่กันสองคนมันก็ดีนะ
มีหมา
มัน ก็มีหมาเลี้ยงหมาเลี้ยงหมาเหมือนเป็นลูกเลยแบบ
เอออย่างคุณสามีถามไหมว่าหรือเขาเร่งมาหรือไง
ไม่มีเขาไม่ได้อยากมีด้วยเหมือนกัน
แต่คนหลายคนก็มีความคิดที่ไม่อยากมีลูก
อ่า
ใช่โดนัทว่าทุกวันนี้มันก็เติมเต็มแล้วค่ะแล้วก็ เราก็เหมือนเรา โดนัทกับ สามีก็เหมือนเราเป็นเพื่อนกันมากกว่ามันแบบมันอยู่ด้วยกันแบบดูแลห่วงใยใส่ใจกันอะไรเงี้ยแล้วเราก็ happy ได้เดินทางอะไรเงี้ยทุกวันนี้ก็จะห่วงแต่หมาวันนี้ต้องทำงานทั้งวันก็คอยจะส่ง
อืม
message หาแม่บ้านว่า ฝากน้องด้วยนะ น้องกินข้าวหรือยังฝากน้องก่อนวันนี้อยู่นานหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยแต่
มุมมองชีวิตคู่คนบันเทิงฉบับพี่โดนัทคืออะไร
โอ้ยนู่น คือ ชีวิตปีนี้ของโดนัทอาจจะไม่ค่อยปกติเหมือนคนอื่นนะคะคือมันไม่ได้ทำงานเลยก็เลยแบบมีเวลาให้เขาแต่ว่าถ้าถามว่าที่ผ่านมาอย่างเงี้ยเขาก็เข้าใจได้สามีเขาก็เข้าใจแหละเขาชอบเวลาเราไปทำงานเขาได้ไปเจอเพื่อนบ้างอยู่บ้านมาปีนึงก็คือเขาเจอเพื่อนน้อย <laughs> เขาก็บ่นว่าเธอไม่ไปทำงานบ้างหรออะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือไล่เราแล้วเหรอ
เอ
<laughs> ไล่เหรอ
อเขาเริ่มแบบทำงานนิดนึงแม่โดอะไรอย่างเงี้ยหรือวันไหนไปทำงานก็เห็นเขาออกจากบ้าน
อืม
ว่าเขาก็จะดูแบบเฮ้ยโดไม่อยู่แล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
แต่เมื่อกี้
ความเป็นพ่อบ้านพ่อบ้านอย่างเงี้ย
ที่บอกว่า
<laughs> แต่เราก็จะเราคู่เราจะง่ายๆค่ะแบบด้วยความที่เรามีความเราเป็นเพื่อนกันมานานด้วยอะไรเงี้ยเราก็จะแบบค่อนข้างแบบเข้าใจกัน
อืม อืม
ใช่ โดนัทฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะคะอยากให้ได้ดูได้ชมกันเยอะๆวันนี้ได้ดูกันไหมคะ ได้ดูไหมวันนี้
เดี๋ยวค่อยดู
อยากให้ดู
วันนี้มีงานต่อ
เดี๋ยวเราไปดูใน Netflix
โอเค
ได้ค่ะโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ